ราคาสามร้อยราดถึงยี่สิบวินะครับ
ขอให้โชคดีครับสลาพารวยบุคคลขายองุ่นครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไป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  ร้อยแปดสิบห้านี่ถือว่ามีลูกมีเบียดอยู่ด้วยของน้องเพชรศิริพรชัย
น้องหลุดล่อครับสามพลังห้าสิบห้าสิบหาราคาหลุดล่อไว้นะครับ
เอาเปลงแล้วครับน้องเพชรศิริพรชัย ร้อยเก้าสิบวินาที ร้อยหกสิบผ่านไปครับช้างเผือกมาอยู่ เรดาแบ่งกับเรดาหัวนะครับบางเมินนี่เขาเมฆอยู่เด้อ สลาพารวยบวกคนขายองุ่นนะ คนสามหมอบวกผู้ดำนำโชคราคาที่
คนสามหมอครับ ห้าวิสิบวิไปสามร้อยพร้อม
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ บางควานไปพอดีเลยบางนี่อ่อนนะ
มาเป็นลูกครับน้องมีตังหกสิบห้าราคาเดียว
ว่าเพื่อนว่าเพื่อนหางนะมันขาดตั้งแต่เพื่อนเห็นว่าส่วนหนึ่งเสียบหมุนดอกเสียแบงลงมาอยู่เรื่อยๆมากครับส่วนปลายหางมันเลย แล้วก็ติดมาน้ำหัวไฟก็มีครับหางนะครับ ย่านแต่หัวไฟในบ้านหลังนี้สิ อ่าแปดสิบแปดสิมาสบายสบายแล้วของ
น้องบัดไหมครับยี่สิบสี่สิบไปสามร้อยบางหมื่นครับผม
ขอให้โชคดีครับน้องมัดไหมครับยี่สิบสี่สิบเด้อราคาไปสามร้อยครับน้องมัดไหม ยี่สี่ยี่สี่ ตอนนี้คนไล่ตีกันเมื่อแลนบุมบุมใช้กันครับแต่ฮะนี่ ขอให้โชคดีครับน้องมัดไหมครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
มาเลยครับหนึ่งล้านเล็กครับราคาที่แปดสิบราคาเดียว
อาขึ้นไปครับหนึ่งล้านเล็กครับ
แล้วก็นครคอนครับหกสิบห้าเจ็ดสิบ รุ่นรออะไรครับ
เดี๋ยวเด้อบางนี่บางเมืองก็ออกไปสีลมๆนี่หรอก ห้าสิบไหวอยู่ครับดีอยู่คือของสามพลังครับสบายสบาย เต่าเมฆบ้านเห็นอยู่เด้อกระดักใต้อยู่ในลาบ้านเห็น สอดออกมาอยู่ ถึงใครบางไงสิได้กันสมบัติมันคือจัง มืดแท้เอาทำได้ก็เอาถ้าพอได้อีหลีก็เอาตามที่จุดได้ได้บอกไว้ก่อนนะครับ